ก็ขออภัยด้วยนะครับในความไม่สะดวกต่างๆนะครับ เพราะว่าต่างๆนะครับในส่วนของการแพร่ระบาดนะครับใน
พี่ชาย
ชายเหรอ
คลัสเตอร์นะครับในคลัสเตอร์ใหม่นะครับที่ตำบลลานเอนนะครับก็มาจากงานศพนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับในช่วงเวลานี้ต้องช่วยกันนะครับเราต้องผ่านมันไปนะครับแล้วก็นะครับสร้างขวัญสร้างกำลังใจในวันนี้นะครับสวัสดีด้วยนะครับท่านจิรวัฒน์นะครับสวรรณคีรีนะครับท่านปลัดอาวุโสอำเภอบางปะหัน
นั่งเฉยๆนะเนี่ย
ให้เกียรตินะครับให้ความกรุณากับคณะเจ้าภาพในวันนี้ได้เดินทางมาเป็นประธานนะครับในพิธีการประชุมเพลิงนะครับให้กับคุณสุริเยนสุจริตนะครับผู้ได้ละสังขารจากไปนะครับท่านนะครับก็เป็นคนต่างพื้นที่นะครับเป็นคนต่างพื้นที่ในจังหวัดสกลนครนะครับที่ได้เดินทางมานะประกอบอาชีพนะครับได้มาเดินทางมาทำงานอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับแล้วก็นะครับได้มีการเสียชีวิตนะครับเพราะฉะนั้นในการเดินทางนะครับในความไม่สะดวกต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยญาติญาติ